โรงเรียนบ้านโนนสมบูรณ์ อำเภอไชยวานยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สรุปผลการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนบ้านโนนสมบูรณ์ อำเภอไชยวาน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตสามโรงเรียนบ้านโนนสมบูรณ์ตั้งอยู่บ้านโนนสมบูรณ์เลขที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด หมู่ หก ตำบลโพนสูง อำเภอไชยวาน จังหวัดอุดรธานี เปิดสอนระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก เขตพื้นที่บริการหนึ่งหมู่บ้านคือบ้านโนนสมบูรณ์ โดยในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น สามสิบแปด คน คณะครูจำนวน สี่ คน เจ้าหน้าที่ธุรการ หนึ่ง คน และนักการภารโรง หนึ่ง คน บริหารงานโดยนายทองเลื่อมอภิรักษ์ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านห้วยยางชัยพรรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโนนสมบูรณ์ สถานการณ์ปัญหายาเสพติดอบายมุขรอบสถานศึกษา ผู้ปกครองนักเรียนโรงเรียนบ้านโนนสมบูรณ์ทำอาชีพเกษตรกรรมและรับจ้างทั่วไปมีรายได้น้อยต้องไปทำงานต่างจังหวัดผู้ปกครองของนักเรียนบางคนหย่าร้างกันทิ้งบุตรให้อยู่กับปู่ย่าตายายซึ่งปู่ย่าตายายก็ไม่สามารถดูแลได้อย่างทั่วถึงเด็กขาดความอบอุ่นเกิดการจับกลุ่มกันทำสิ่งที่ผิดเช่นมั่วสุมกันดื่มสุราขับรถแข่งกันในชุมชนและสร้างปัญหาให้ชุมชนซึ่งเด็กและเยาวชนเหล่านี้ตกอยู่ในสภาวะเสี่ยงต่อปัญหายาเสพติดและอบายมุขโรงเรียนบ้านโนนสมบูรณ์จึงร่วมมือกับหน่วยงานอื่นเช่นโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล บ้านห้วยยางเทศบาลตำบลโพนสูงและสถานีตำรวจอำเภอไชยวานได้เข้ามาดูแลความสงบเรียบร้อยและให้ความรู้เกี่ยวกับยาเสพติดให้กับนักเรียนและคนในชุมชนในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด โรงเรียนบ้านโนนสมบูรณ์มีการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขประกอบด้วยมาตรการ ห้า ด้าน กลยุทธ์ สี่ ต้องสองไม่ ดังต่อไปนี้ หนึ่ง มาตรการด้านการป้องกัน โรงเรียนบ้านโนนสมบูรณ์มีการจัดกิจกรรมอย่างเป็นระบบและมีความต่อเนื่องให้ความสำคัญและมีจิตสำนึกร่วมกันที่จะปกป้องคุ้มครองดูแลช่วยเหลือนักเรียนไม่ให้ไปเกี่ยวข้องยาเสพติดให้ความร่วมมือจัดกิจกรรมทั้งในหลักสูตรและกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนนำนโยบายมาจัดทำเป็นโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขแล้วเชื่อมโยงการดำเนินการระดับห้องเรียนในชื่อห้องเรียนสีขาวเพื่อให้เกิดโรงเรียนสีขาวปลอดสารเสพติดอย่างแท้จริงโดยดำเนินงานในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก มีผลการดำเนินงานห้องเรียนทั้งหมด หก ห้องห้องเรียนสีขาวดีเด่น หก ห้องคิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย สอง สถานศึกษาจัดทำประกาศและมอบรางวัลหรือเกียรติบัตรห้องเรียนสีขาวดีเด่น เป็นประจำทุกเดือน สาม สถานศึกษามีการดำเนินโครงการสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เจ็ด มาตรการดังต่อไปนี้ มาตรการที่ หนึ่ง การกำหนดนโยบายโรงเรียนปลอดบุหรี่ มาตรการที่ สอง บริหารจัดการเพื่อโรงเรียนปลอดบุหรี่ มาตรการที่ สาม จัดสภาพแวดล้อมเพื่อสถานศึกษาปลอดบุหรี่ มาตรการที่ สี่ การสอดแทรกเรื่องบุหรี่ในการเรียนการสอนและกิจกรรมนอกหลักสูตร มาตรการที่ ห้า การมีส่วนร่วมของนักเรียนในการขับเคลื่อนสถานศึกษาปลอดบุหรี่ มาตรการที่ หก การดูแลช่วยเหลือนักเรียนไม่ให้สูบบุหรี่ มาตรการที่ เจ็ด การมีกิจกรรมร่วมกันระหว่างสถานศึกษากับชุมชน สอง มาตรการด้านการค้นหา โรงเรียนบ้านโนนสมบูรณ์ได้ดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างเป็นระบบส่งผลให้สามารถคัดกรองนักเรียนตามตัวชี้วัดได้ดี ทั้งนี้ได้ติดตามดูสภาพจริงที่บ้านของนักเรียนทำให้ครูประจำชั้นได้ทำความรู้จักกับนักเรียนได้มากขึ้นจนสามารถจำแนกนักเรียนที่เป็นกลุ่มปกติกลุ่มเสี่ยงหรือมีปัญหาเพื่อจะได้ดำเนินการส่งเสริมและช่วยเหลือต่อไป สาม มาตรการด้านการรักษา โรงเรียนบ้านโนนสมบูรณ์มีการกำหนดนโยบายในการบำบัดรักษาและส่งต่อหน่วยงานสาธารณสุขหรือหน่วยงานอื่นมีการดำเนินงานคลินิกเสมารักษ์เนื่องจากเป็นสถานศึกษาขนาดเล็กจึงตั้งคลินิกเสมารักษ์และห้องปฏิบัติงานในหนึ่งห้อง สี่ มาตรการด้านการเฝ้าระวัง โรงเรียนบ้านโนนสมบูรณ์มีตู้เสมารักษ์หรือช่องทางแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆในการรับเรื่องร้องเรียนปัญหายาเสพติดและมีการจัดตั้งชมรมเสมารักษ์ป้องกันยาเสพติดการสูบบุหรี่ไฟฟ้าแอลกอฮอล์สื่อลามกการพนันการทะเลาะวิวาท ห้า มาตรการด้านการบริหารจัดการ โรงเรียนบ้านโนนสมบูรณ์มีการบริหารจัดการด้านความปลอดภัยของสถานศึกษาโดยใช้รูปแบบ Protect Model เป็นนวัตกรรมด้านการบริหารจัดการสถานศึกษาที่มีวัตถุประสงค์สำคัญในการพัฒนาด้านความปลอดภัยในสถานศึกษาโดยเฉพาะอย่างยิ่งปัญหาด้านยาเสพติด Protect Model ประกอบด้วย P คือ Planning การประชุมวางแผน R คือ Responsibility การมอบหมายภาระงานให้กับผู้รับผิดชอบ O Organizing การรวมกลุ่มกันสร้างเครือข่ายทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือร่วมกับโรงเรียนต่างๆเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้และร่วมกันขับเคลื่อนการพัฒนาโรงเรียนสีขาวให้มีประสิทธิผล จำนวน สาม โรงเรียน ได้แก่ โรงเรียนบ้านห้วยยางชัยพร โรงเรียนบ้านคำม่วง โรงเรียนบ้านโพนสูงโนนสวรรค์ นอกจากนั้นยังรวมไปถึงการร่วมมือกันกับหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนที่มีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนกิจกรรมของโรงเรียนสีขาวด้วยอาทิเช่นชุมชนบ้านโนนสมบูรณ์ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลโพนสูง สถานีตำรวจภูธรอำเภอไชยวาน เทศบาลตำบลโพนสูงเป็นต้น ที่คือที่ชิ่งการดำเนินงานตามแผนที่วางไว้ โรงเรียนบ้านโนนสมบูรณ์ดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนเพื่อส่งเสริมให้นักเรียนได้เรียนรู้และมีคุณธรรมผ่านกิจกรรมการเรียนรู้ในวงจรขั้นที่ สี่ เพื่อปลูกฝังป้องกันและสร้างภูมิคุ้มกันที่ดีให้กับนักเรียนด้วยการเรียนรู้จากการปฏิบัติจริงของนักเรียนโดยมีครูเป็นผู้ให้การแนะนำสั่งสอนเป็นการสร้างนิสัยให้นักเรียนมีนิสัยใฝ่รู้ใฝ่ทำดี E คือ Evaluation การวัดผลประเมินผลประเมินการทำงานกำกับติดตามนิเทศ และประเมินผลโครงการเป็นระยะระยะอย่างต่อเนื่อง C คือ Checking การตรวจสอบความถูกต้องปรับปรุงพัฒนาให้ดีขึ้น T คือ Transfer การถ่ายทอดความรู้การเผยแพร่และแลกเปลี่ยนเรียนรู้ จากการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาวโดยใช้รูปแบบ Protect Model ของโรงเรียนบ้านโนนสมบูรณ์จนทำให้เกิดผลงานเป็นที่ประจักษ์ดังนี้ ได้รับการรับรองคุณภาพเป็นโรงเรียนคุณธรรมสพทระดับ สอง ดาวประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผ่านการประเมินเป็นสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขประเภทผลงานดีเด่นระดับทองปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้รับรางวัลโรงเรียนที่ผ่านเกณฑ์การประเมินบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทยระดับปฐมวัยปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทองสถานศึกษายอดเยี่ยมประเภทประถมศึกษาขนาดเล็กด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอนการประกวดรางวัลทรงคุณค่าสพทโอเบกอวอร์ดระดับเขตพื้นที่การศึกษาครั้งที่ สิบสอง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้รับรางวัลเสมาปปสประเภทผลงานดีเด่นระดับทองโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก